สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ก็ทอดไข่ดาวนะครับ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ไข่นะครับ ลงไปทอดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ตักน้ำมันนะครับ ตะแคงใส่ไข่นิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่จานข้าวนะครับ เตรียมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวทำการทอดหมูนะครับ เป็นหมูแดดเดียวนะครับ เป็นหมูแดดเดียวที่เราซื้อมาจากตลาดนัดนะครับ จานละร้อยแล้วเรามาทอดทานนะครับ ก็ตั้งน้ำมันร้อนๆนะครับ แล้วก็หมูลงไปใส่ในกระทะนะครับ พอเริ่มได้กลิ่นหอมๆนะครับ เราก็เริ่มทำการกลับหมูนะครับ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ พอได้ที่นะครับ แล้วก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเตรียมน้ำจิ้มนะครับ แล้วเราก็โรยกระเทียมเจียวนะครับ แล้วเราไปเตรียมน้ำจิ้มนะครับ ก็เป็นน้ำจิ้มพริกป่นนะครับ แล้วก็น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะครับเราคนให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็อุ่นซี่โครงหมูใต้น้ำของนะครับ ของเมื่อคืนที่เหลือนะครับ ก็อุ่นมาไว้ทานนะครับ ก็เท่ากับได้สามเมนูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งโต๊ะรับประทานนะครับ ก็ตักซี่โครงหมูใต้น้ำก่อนนะครับ แล้วก็ตักน้ำราดนะครับ แล้วก็หมูแดดเดียวทอดนะครับ ก็ตักใส่จานนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำจิ้มนะครับ มาราดนะครับ น่าทานนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ